สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีนะฮะน้องฮาร์ดด้วยวันนี้นะครับผมเซลเอ็มขออนุญาตส่งมอบนะฮะเจ้า
ครับผม
Isuzu D-Max หนึ่งจุดเก้า Cab โฟร์ นะครับตัว S คันนี้กับคุณลูกค้านะครับผมขออนุญาตสอบถามนิดนึงคุณลูกค้าชื่ออะไรครับ
ครับผม ชื่อฮาร์ดครับผม
น้องฮาร์ดน้องฮาร์ดเป็นลูกค้าแนะนำเนาะ
ครับ ครับผมน้องครับลูกค้าแนะนำครับ
อ่าแล้วถามน้องฮาร์ดนิดนึงวันนี้น้องฮาร์ดเดินทางมาที่นี่ยังไง
อ่า จองเครื่องมาตอนเช้าครับผม
มาจากไหนมาจากไหนดีวะ
มาจากขอนแก่นครับผม
ขอขอนแก่นเลยนะเมืองขอนแก่นนั่งเครื่องมารับรถกันเลยทีเดียวเชียวนะฮะ
ครับผม ครับ
อ่าแล้วก็ขอความประทับใจครับหรือว่าความรู้สึกที่น้องฮาร์ดมีกับ Perfect Car Thailand ของของของเต็นนี่ครับ
ครับ อ่า คุยดีครับ อ่ารถสวยครับผม แล้วก็ อ่า ออกง่ายครับผม ราคาถูกด้วยครับ
ครับผมขอบคุณครับก็นะฮะอ่ะและสุดท้ายเลยเนี่ยอ่าให้น้องฮาร์ดฝากฝากร้านพี่นิดนึงนะครับเวลาเรามีเพื่อนหรือว่าได้นำรถคันนี้ไปใช้งานที่ขอนแก่นแล้วเนี่ยจะแนะนำมาที่โชว์รูมเราไหม
ครับผม อ่า แนะนำครับว่ารถดีรถสวยครับผม
อันนี้ซิ่งมากนะอันนี้ซิ่งมากนะฮะสุดท้ายนะครับผมเซลเอ็มนะครับขออนุญาตส่งมอบขออนุญาตฝากโชว์รูมไว้นิดนึงนะครับผมโชว์รูมเราเนี่ยตั้งอยู่ที่ถนนราซานะครับผมสุขุมวิทหนึ่งร้อยห้าซอยราซาแปดสิบเจ็ดแขวงบางนาเขตบางนากรุงเทพมหานครเบอร์โทรศัพท์ติดต่อด้านล่างได้เลยนะครับเบอร์ศูนย์
ครับผมจริงครับ
เก้า ห้า เก้า ศูนย์ หนึ่ง สาม ศูนย์ แปด หกนะฮะเราวันนี้ขออนุญาตส่งมอบรถยนต์คันนี้
ครับผม
ให้กับน้องฮาร์ดเดินทางกลับขอนแก่นโดยสวัสดิภาพเซลเอ็มขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ
ครับ ครับ สวัสดีครับ